นั้นเกิดประเพณีสตรีคนอินเดียจริงๆแล้วคำว่าสตรีนั้นมาจากคำว่าผู้ต้องมีสติมากๆญาติโยมผู้หญิงส่วนมากที่มานี้เพราะท่านทั้งหลายมีสติ ระลึกได้ถึงโทษถึงภัยแห่งชีวิตในวัฏสงสาร ความทุกข์ความยากสั่งสอนท่าน ท่านมีความทุกข์มากกว่าผู้ชาย ท่านทั้งหลายจึงไม่พากันประมาท ทุกข์ตั้งแต่น้อยๆออกจากพ่อจากแม่ไปเป็นลูกสะใภ้คนอื่น ทุกข์เต็มกล้ำเต็มกลืน เกิดมามีแต่เอาใจคนอื่นเรื่อยไปเกือบจะไม่มีโอกาสเอาใจตนเอง ไปเป็นลูกสะใภ้ใหม่ไม่มีเวลาสุขใจ นอกจากเวลาได้อยู่ใกล้ชิดกับผัวเมื่อผัวจากไปทำงานทำการจิตใจก็ต้องพะวักพะวงอยู่กับหน้าที่เอาใจปู่ใจย่าใจพี่ใจน้อง ต่อมาตั้งท้องตั้งครรภ์เป็นทุกข์อีกผู้ชายเขาไม่ได้ทุกข์ด้วยเลย เป็นประจำเดือนอีกก็ทุกข์อีก ออกลูกก็ทุกข์แสนจะทุกข์ จะมาพูดอะไรนั่งสมาธิ มันจะไปเสี่ยว นั่งออกลูกเบ่งลูกบอก เบ่งจนตาสวดตาดูนสมัยก่อนแห่งบ่มีแพทย์มีหมอ เลือดหลั่งเลือดไหล คันเอามาตรงไว้ว่ามันได้3 หาบแล้วพอพูดได้ออกลูกหลายๆฮะ ออกแล้วต้องไปอยู่ไฟ เดือน4เดือน5ปากกินน้ำห่อนทางก้นจีไฟ แนวกินแซ่บๆให้กินแต่เข่ากับเกลือ มันเป็นตลาบตะจือขึ้นอย่างในตัวละหัน เคยไปค่อยเลย ยอมเธอเดียวเลยค่อยสงสัยว่าจะต้องบือเลยเว้ย แสดงว่าเขาเจ้าเก่งอย่างขนาด บ่หลาบ หลาบเสดอซานา แล้วยังไม่พอเวลาเลี้ยงลูกด้วยนม ผัวนอนหลับเซ้ยลูกไห้ หัวใจแม่เหมือนจะแตกสลายมือคว้าไปหา หลังเถื่อเมื่อยทั้งดำไห้ดำหน้า ลูกไห้กลางคืนเอาลูกมากินนม เอาก้นลูกมาดูดนมแทนก็มีลางคนพันฟัง มันบ่ดูดอก จับอุ่มเพกอุ่มฮอนอยู่หันแล้วคันลูกเศร้าแล้วก็ดีใจ เพราะฉะนั้นผู้ใดระลึกถึงวันเกิดของตนเองอย่าไปเที่ยว ชวนชาวบ้านมากิน บุญวันกงวันเกิดนึกถึงแม่มากๆวันเกิดของลูกเหมือนวันตายวันเจ็บวันปวดรวดร้าวทรมานของแม่ จะมา happy birthday อยู่ทำไม มันน่าจะต้อง suffering birthday เมื่อทุกข์แท้ที่เกิดมาควรจะว่าอย่างนั้น แม่ก็ร้องห่มร้องไห้ลูกเองก็เหมือนถูกไฟไหม้ไฟลน พ้นออกมาจากประตูท้องแม่ก็ร้องไห้ร้องแรกแหกกระเซอเกิดกลางคืนร้องไห้กลางคืนเกิดกลางวันร้องไห้กลางวัน อาตมาเนี่ยตัวร้องไห้เก่ง ที่สุดแม่เล่าให้ฟัง เกิดมากวนโลก เทศตั้งแต่เกิด โผล่หน้าออกมาเทศเลยร้องไห้ทั้งคืนยันสว่างไห้เก่งกูมูคุณว่า ไห้นั่นเทศเด้ เทศว่ามันทุกข์เด้อ มันทุกข์เด้อเกิดมาเลยอย่าพากันเกิดเด้อ แต่มันบอกว่าเป็น ก็เลยร้องไห้แทนเทศถ้ามันสุขก็ต้องหัวเราะมาตั้งแต่ในท้อง พอบอกมากก็ฮ่าฮ่ารถว่า คักเด้ว่าซั่น นี่ผู้หญิง จะต้องมีสติให้มากๆเอาความทุกข์เหล่านี้ระลึกถึงเป็นอนุสติ ระลึกถึงโทษระลึกถึงภัยระลึกถึงความเกิดมาเป็นผู้หญิงระลึกถึงความ เป็นแม่เป็นลูกความพลัดพรากจากจร ความขื่นขมระทมทุกข์ในชีวิตเอามาประมวล ให้เกิดความภาคเพียรพยายาม สัมหาอะไรมานั่งสมาธิอยู่ตั้งแต่ตีสองมานี่ไม่ได้ยากจักหน่อยบ่ซ้ำดำไห้ดำหน้าเลือดบ่ตกยางบ่ออก หินกับบ่ไตให้กับบ่ตอม มาถึงนี่สาธารณสุขมาไล่ออกให้หมดยุงก็ไม่มีลิ้นก็ไม่มี แนวอยู่แนวกินมีแต่แนวดีๆเขาเจ้าหามาให้บ่ได้นอนได้ซุ่มนั่น ท่านเจ้าภาพทั้งหลายเอาเงินเอาทองมาไว้ให้ พวกเรานี้มีบุญหลายแท้ๆ ตั้งอกตั้งใจเถิดอย่าท้อแท้ในการทำความเพียร บ่หลายดอกนี่แอะแยะเดียวหนึ่งเท่านี้ พระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัป แท้เฮาละมานั่งแอะแยะข้าวเดียวนึงว่าคือบ่เป็นจังสั่นจังซี่ คือบ่เห็นหันเห็นหนีมีแต่ทรมานเจ็บหันปวดนี่โอ้ยก็ขี่โลภโพดเด้อ มันง่ายปานนี้เขาก็เป็นพระอรหันต์กันเบิดเท่านั้นเดี๋ยวโลกก็ห้างแปลนจังปางเท่านั้นแหละเว้ย แนวดีมันยากคือหยังนี่ได้บ่คือแนวซัว เพิ่นจังเอิ้นมาพาเฮ็ดพาทำเนี่ย หลังจากนั้นผู้หญิงยังชื่อว่ามาตุคามอีกนะ เป็นยังอีกฮะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงจึงชื่อว่ามาตุคามถ้าท่านอ่านพระไตรปิฎกจะเห็นบ่อยๆ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมาตุคาม ว่าจังสันตัวพระพุทธเจ้า ถ้ามาตุคามมาบวชในศาสนานี้พรหมจรรย์จะตั้งอยู่ไม่ได้นานพระบา แม่นหยังจึงว่ามาตุคาม บุตรเดียวพระว่าอิทธิบุตรเดียวพระว่าสตรีพระว่าบุตรเดียวพระว่ามาตุคาม มาหลายสื่อแท้ ก็อีกแหละสำคัญมากเลยชื่อใหญ่ระดับโลก มาตุคามแปลว่าแม่แม่ของบ้านแม่ของเมืองแม่ของโลก อาตมาดีใจที่เห็นแม่ทั้งหลายมาเยอะๆนี่ ซุมมูนี่บ่ออกลูกซุมมูนี่เรื่องเออเฮอนี่ หอดบ่เคยเป็นพ่อม่านจักเทื่อ เป็นประจำเดือนกับบ่ทันเป็นเท่าละปานนั้น พวกนี้สำคัญที่สุด โลกทั้งโลกนี่จะดีจะชั่ว ประวัติศาสตร์ของโลกไม่ได้เขียนด้วยมือของบุรุษไม่ได้สร้างด้วยมือของบุรุษของผู้ชายอกสามศอก แต่สร้างด้วยมือนิ่มๆของแม่ที่กล่อมเฮที่ไกวเปลที่ จับสากกระเบือตำคกกระบาก มาทำอาหารเลี้ยงลูกเลี้ยงโลก เกิดมาคำกล่อมเฮของแม่ใส่หัวขมองน้อยๆดีชั่วจะได้ยิน สมัยก่อนแม้แต่คำกล่อมลูกจากปากของแม่ก็ล้วนแต่เป็นศีลเป็นธรรม เดี๋ยวนี้ไม่รู้เอาอะไรมากล่อมพ่อก็กล่อมเป็นแห้งกล่อมหลายกว่า แม่ เอาวิทยุมากล่อมเลยเดี๋ยวนี้ หนูไม่รู้เพราะว่า